สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มนะสามคู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ เอาวันนี้ครับคือวันพฤหัสนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนคู่แรกนะตีสองครึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดดวลกับบอร์นมัธนะครับเวสต์แฮมชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งบอร์นมัธชนะสามแพ้สองฟอร์มต่างกันพอสมควรแต่ head to head เวสต์แฮมเหนือกว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้บอร์นมัธเกมเดียวจากคณะล่าสุดที่ดวลกันนะตัวผู้เล่นครับเวสต์แฮมในบ้านวันนี้เคิร์ตซูมาเจมส์วอร์ดพราวส์และแดนนี่อิงส์ส่วนบอร์นมัธไปเยือนนะครับมีมาร์กอสเซเนซี่แรนคริสตี้และโดมินิกโซลันกี้คู่นี้เวสต์แฮมกับบอร์นมัธเสมอไหนเสมอกันเจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอสูงมากคู่นี้สูสีจริงๆแต่ยังเชื่อว่าถ้าจะมีผู้ชนะเจ้าถิ่นยังดูดีกว่าอย่างแย่ก็คือเสมอเพราะนั้นวันนี้มองไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ไปต่อกันที่บอลลาลิกาสเปนนะครับตีสามตรงนะเกตาเฟ่ดวลกับเรอัล มาดริดนะครับเกตาเฟ่ชนะสองแพ้สามมาดริดชนะสี่แพ้หนึ่งฟอร์มต่างกันพอสมควร head to head มาดริดข่มกระจายชนะสี่แพ้เกตาเฟ่เกมเดียวจากนัดล่าสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นครับเกตาเฟ่วันนี้ในบ้านนะครับเชเน่ดาโคนามลุยส์มิยาและเอเนสอูนาวส่วนมาดริดครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์จูดเบลลิงแฮมแล้วก็เวนิซุสจูเนียร์คู่นี้มาดริดบุกไปบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่างสองลูกเมื่อไหร่นี่เฮกันลั่นๆเลยซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสที่มาดริดจะบุกเก็บสามแต้มมีสูงเลยอยู่ที่ว่าจะยิงขาดไหมหนึ่งประตูยืนพื้นไว้ลุ้นสกอร์ที่สองกันแล้วกันนะครับมองทีมเยือนนะเรอัล มาดริด ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึกนะครับตีสามกับอีกสิบห้านาทีนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวูฟชนะสามแพ้สองแมนยูไนเต็ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มใกล้เคียงมากแต่ head to head ห้านัดล่าสุดที่เจอกันแมนยูไนเต็ดชนะไปสี่แพ้วูฟแค่เกมเดียวเหนือกว่าตรง head to head สำหรับปีศาจแดงนะแต่วันนี้เป็นทีมเยือนนะครับตัวผู้เล่นนะเจ้าถิ่นวูฟวันนี้นะเครกดอลสันทอมมี่ดอยและกองหน้าอย่างมาตุสคุนยาส่วนแมนยูไนเต็ดมีลิซันโดรมาติเนสบรูโน่แฟนาและรัสมุสฮอยลุนคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โหเจ๊ดำมองว่ามันก็สูสีมากโอกาสเสมอก็สูงยูไนเต็ดในช่วงหลังก็ลุ่มๆดอนๆไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ส่วนวูฟช่วงหลังก็ดีขึ้นมาวันนี้น่าจะแบ่งแต้มแต่เชื่อว่าถ้าจะมีผู้ชนะวูฟเจ้าถิ่นก็ยังดูดีกว่าแมนยูไนเต็ดอยู่เล็กๆเพราะนั้นอย่างแย่วันนี้วูฟไม่น่าแพ้คาบ้านมองไปที่วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส สรุปสามทีมเจ๊ดำคลำเป้าค่ำคืนวันพฤหัสแบบนี้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและวูฟฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ